สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ ปุ๊กจะมาอัปเดตนะคะในรุ่น Kana ค่ะ ซึ่งตอนนี้มีโปรอยู่ค่ะ ในโปรลดพิเศษค่ะ ในราคาลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เพราะปกติ Kana ราคา สามพันเก้าสิบ บาท ในโปรนี้พี่ วี พี ได้ลดเพิ่มทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ และแน่นอนว่าเพิ่มตุ๊กตาพวงแถมรุ่นใหม่ค่ะ เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ มีสีให้พี่เลือกค่ะ เป็นรุ่นแก้วน้ำใสน่ารักแบบนี้เลยค่ะ จัดส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ สีที่ปุ๊กจับอยู่ตอนนี้เป็นสีเทา Anchor Grey ค่ะ ในสีที่มีพร้อมส่งในคลิปนี้ทั้งหมด ห้า สีค่ะ สีเทา Anchor Grey เนื้อมันเงามากค่ะ เพราะเป็นเนื้อ Nylon Reflect เกรด Premium ค่ะ เนื้อ Nylon Reflect ก็จะเป็นทรงนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบา Kana ใบนี้น้ำหนักเบามากค่ะ หกร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญกันน้ำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในทุกขอบมุมที่พี่เห็นใน Kana นะคะ จะตัดหนังวัวแท้หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลายหนังประมาณนี้ ปุ๊กขอโชว์ให้ดูความหนานะคะ ทุกมุมนะคะที่ตัดอยู่เป็นหนังแท้เบอร์นี้เลยค่ะ หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดีไซน์หน้าตาของ Kana จะมีจับจีบ ทุกขอบมุมนะคะ สวยงามคลาสสิก เป็นกระเป๋าเป้ที่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่แท้จริง และช่องจัดเก็บที่เป็นระเบียบด้วย เดี๋ยวปุ๊กพาไปดูด้านในนะคะ เรามาดูขนาดว่าใช้จุใช้ดียังไงในเป้ หน้าตาน่ารักสวยคลาสสิกแบบนี้ด้วยความกว้างค่ะ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วและสูง สิบสาม นิ้ว ฐานนะคะจะเห็นจากก้นที่มีมิติมานี้คือ สี่ นิ้วค่ะ สี่ นิ้วค่ะ นี่คือสีเทา Anchor Grey นะคะ สีเทาที่สวยคลาสสิกและเป็นโทนสีเข้มที่รองลงมาจากสีดำค่ะ สีดำ สีดำ Onyx Black มันเงาค่ะเนื้อ Nylon เกรด Premium เนื้อ Nylon Reflect พี่จะเห็นความมันเงาของสีดำได้สวยหรูมากๆ เพราะตัดกับสีทองอ่อนนะคะ ในอะไหล่สีทองอ่อนแบบนี้ ปุ๊กขอพาชมใน ห้า สีที่มีพร้อมส่งนะคะ แล้วปุ๊กจะพาไปดูด้านในอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสีดำ สีดำมันเงา สีชมพู Cape Pink ค่ะ ชมพู Rose Brown ชมพูกะปิค่ะ ตอนนี้สีชมพู สีชมพู Cape Pink สีชมพู Rose Brown สองใบสุดท้ายแล้วค่ะพี่ในรุ่น Kana นะคะพี่ท่านไหนที่ชอบแนวประมาณสีชมพู สีชมพูที่แบบยังดูหรูและดูแพงนะคะ ถ้าหาพิทมินได้นะคะ ในสองใบสุดท้ายในรุ่น Kana ค่ะ หน้าตาสวยงามน่ารักมากๆ สีโทนหวานอีกสีหนึ่งค่ะ Cedar Bronze ค่ะ Cedar Bronze เป็นโทนเบจค่ะ ที่เข้มขึ้นมาจากสีครีมอ่อนๆขึ้นมา สาม step ที่พี่สามารถใช้ Cedar Bronze ได้แบบลุยๆได้เลยไม่ต้องกลัวเลอะค่ะ ในสี Cedar Bronze เพราะมีเม็ดสีที่มีความเงาสวย ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ สีเข้มขึ้นมานะคะในน้ำตาลมอคค่าบาวค่ะ น้ำตาลมอคค่าบาวจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติค่ะที่สวยละมุนและเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายมากๆค่ะ นี่คือสีน้ำตาลของ Candy Flower ถ้าเทียบสีน้ำตาลให้เห็นกับสีดำแบบนี้นะคะในสีน้ำตาลมอคค่าบาวและสีดำค่ะ ครบห้าสีนะคะขอเทียบสีดำพี่จะได้เห็นเนื้อเม็ดสีเพราะว่าเนื้อ Nylon Reflect เกรด Premium จะเล่นกับแสงไฟได้ดีมากค่ะ สีดำ Onyx Black นะคะและสีเทา Anchor Grey ค่ะ ปุ๊กขอพาชมช่องภายในค่ะ มาตั้งแต่ทางด้านหน้านะคะพี่จะเห็นสัญลักษณ์ใบ clover ค่ะสัญลักษณ์ของรักแท้และความโชคดีนี่คือสัญลักษณ์ของ Candy Flower มีทุกขอบมุมอย่างที่ปุ๊กบอกนะคะว่าเป็นตัดหนังวัวแท้และอันนี้ปลายหางซิปเพื่อให้พี่รูดง่าย ใช้งานถนัดค่ะช่องด้านนี้จะเป็นซิปซ่อนนะคะใต้ตรงนี้เป็นหนังแท้ค่ะแถบตรงนี้ทั้งหมดเป็นหนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหนาด้วยเพราะว่าตรงด้านหน้านี้ปุ๊กมีบุนะคะ ช่องก็จะลึกแบบนี้เลย ลึกมากลึกมาถึงกลาง ครึ่งแขนเลยนะคะ และซิปด้านข้างค่ะ ตรงนี้สองหัวซิปค่ะเพื่อยืดหยุ่นการใช้งานนะคะและซิปเก็บขอบมุมสวยงามมาถึงกลางใบเพื่อที่พี่จะรูดใช้ Kana ในช่องด้านหน้านี้ได้ถนัดหยิบจับถนัดเลยค่ะซับในด้านในจะเป็นสีเทามันเงาทอเฉียงพิเศษนะคะในห้าสีที่มีพร้อมส่งไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีน้ำตาล สีซีด้าด้านในจะเป็นสีเทามันเงาทอเฉียงพิเศษแบบนี้หรูหรามากๆค่ะ และช่องด้านหน้าที่ปุ๊กบอกว่าเรามีบุไว้นะคะตัวนี้ก็จะสามารถใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือแท็บเล็ตได้ค่ะเพื่อกันกระแทก กระเป๋าคู่ข้างหน้าค่ะ และสายคล้องเกี่ยวพวงกุญแจหรือกระเป๋าเศษสตางค์และพี่เกี่ยวแล้วก็สามารถ drop ใส่ในช่องนี้ได้เลย ปุ๊กขอโชว์ในช่องใบโล่งนะคะ รูดทางขวาก็ได้รูดทางซ้ายก็ได้ค่ะในสองหัวซิปและแน่นอนว่าในซิปช่องกลางขอปุ๊กปรับระดับมาให้พี่เห็นชัด ช่องซิป ตัวกลางกระเป๋าใหญ่นะคะก็จะเป็นสองหัวซิป ที่มีความยืดหยุ่นการใช้งานนะคะ จะรูดทางซ้ายก็ได้รูดทางขวาก็ได้เช่นกัน และขอบมุมเก็บมาถึง ค่อนกระเป๋าแบบนี้เพื่อให้พี่เปิดกลางเปิดกระเป๋ามาแล้วใช้งานง่ายค่ะ ช่องเยอะมากค่ะในกระเป๋าคู่ด้านหลังนี้ ซิป ในลักษณะปุ๊กขอโชว์ให้ดูมุมนี้ เป็นช่องที่เซฟเก็บเข้าผนังทางด้านนี้เลยพี่จะใส่เป็นซองยากล่องแว่นสมุด book bank ได้เลยค่ะ และจุดเด่นสำคัญเรามาถึงจุดเด่นสำคัญของ Kana นะคะช่องนี้ค่ะปุ๊กมีบุไว้นะคะพี่สามารถใส่เป็นกระบอกน้ำ เพราะว่าเรามีแยกเก็บ กระบอกน้ำจะไม่ล้มค่ะ นะคะ เพราะเขามีทำเป็น safe zone ของเขาไว้อยู่แล้วด้วยมีการบุด้วยนะคะ และตรงนี้พี่จะเห็น เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งค่ะปุ๊กขอรูดซิปตรงนี้อ๋อเดี๋ยวโชว์ตรงนี้เลยดีกว่าค่ะ ช่องตรงนี้ปุ๊กมีทำซิปไว้รูดปิดจัดเก็บล่มหรือว่าพี่จะใส่เป็นกระบอกน้ำด้านข้างนี้ก็ได้ค่ะปุ๊กขอใส่เป็นล่มขนาดพกพาของ Candy Flower นะคะ เกรด Premium พี่ใส่เข้าไปแล้ว พี่จะเห็นตรงนี้ทำเป็นกระเป๋าตั้งหากไว้นะคะ ซึ่งเข้าทางนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ ปุ๊กขอรูดปิด เป็น จัดระเบียบช่องจัดเก็บ ได้เรียบร้อยสวยงามตามสไตล์ญี่ปุ่น สาวญี่ปุ่นเลยค่ะ เรามาจุดเด่นที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเช่นเดียวกันทางด้านหลังเราก็มีจุดเด่นค่ะ และมีช่อง safe zone ที่ดีมากในสองหัวซิปที่รูดเกียร์อ่า สองหัวซิปนะคะ จะรูดทางซ้ายก็ได้ รูดทางขวาก็ได้ เพื่อยืดหยุ่นการใช้งานเช่นกันทางด้านหลังค่ะ และด้านหลังปุ๊กก็มีบุเช่นกัน ด้านนี้พี่สามารถเลือกใส่เป็นแท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นมือถือใส่ช่องนี้ได้เช่นกัน เพราะว่าทางด้านหลังนี้ปุ๊กก็มีบุไว้เช่นเดียวกัน แล้วลึกแบบนี้ค่ะ นี่เป็นช่อง safe zone ที่ดีมาก แล้วก็ยังมีสองหัวซิปนะคะ ให้พี่ยืดหยุ่นการใช้งาน รูดง่ายค่ะ ด้วยปลายหนังแท้ค่ะ สายนะคะ เป็นเนื้อไนลอนทอแน่น เนื้อไนลอนทอนิ่มเกาะบ่า ทุกขอบมุมตัดหนังวัวแท้ค่ะ เป็นแบบเนื้อไนลอนทอนิ่มนะคะ มันเงาหรูหราเกาะบ่าอยู่แน่นอนค่ะ และใน ห้า สีที่มีพร้อมส่งสีไหนที่พี่ถูกใจนะคะ ในโปรลดพิเศษลดและแถมนะคะ ลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมตุ๊กตาพุงแถม Premium รุ่นใหม่ พี วี พี ในโปรนี้ลดเพิ่มทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ จัดส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส ทักหาพี่แอดมินได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ